สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะ ก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile Serve ไต้หวันกันอีกแล้วนะครับ คืออยากบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยผมทำไปแล้วแต่ว่าผมดันลบไฟล์มันทิ้งนะฮะ ส่วนมาดะนอนน้อยก็เป็นอย่างนี้แหละ นะฮะ โดยวันนี้นะครับผมเราก็จะกลับมาทำตัวกันดั้มที่เรียกได้ว่าใน ไอ ดี โน้นหรือ ไอ ดี ไหนก็ไม่มีทางได้เล่นแน่นอนนะครับ ก็คือตัวของกันดั้ม New Zeon Gundam นั่นเองนะครับ จากซีรีส์ Gundam Build Fighter Re-Rise นะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าโผล่มาค่อนข้างน้อยนะ บทแม่งอย่างน้อยแต่ตัวโคตรเก่งนะฮะไอตัวนี้นะนะมันเป็นตัวที่ผมไม่แน่ใจอะว่ามันแขนมันอะไอชิ้นส่วนแขนฝั่งนี้มันอิงมาจากอะไรส่วนขามันอิงมาจากตัวอะไร แต่ถ้าดูจากคร่าวๆนะ base ของมันจะมาจากตัวของ New Gundam แล้วก็ซาซาบิปะ ไม่รู้ผมรอผู้รู้มาตอบนะครับ ก็คือคือในซีรีส์ของมันมันจะอิงว่าตัวของไอ้นักขับของมันหรือลุงกัปตันซีออนคนเนี้ยแกจะเป็นแบบว่าผู้ฮีโร่เว้ยดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เรียกได้ว่ารวมพลังระหว่างตัวของเอออะไรนะสหพันธ์กับซีออนใช่ไหมเลยกลายเป็นกันดั้มตัวนี้ สีค่อนข้างสวยนะผมชอบมากเลยที่ตัวเป็นสีแดงอย่างเงี้ยแล้วมันเจ๋งมากเลยเว้ยในหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเล่นในเซิร์ฟของเซิร์ฟจีนใช่ไหมจะเราจะต้องเป็นคนที่แบบว่า rank ค่อนข้างสูงอะถึงจะสามารถปลดล็อกชิ้นส่วนของมันแล้วมาแลกได้ แต่ในเกมนี้นะครับผม ตัวนี้จะอยู่ในกล่องเอ่อเพชรเขียวนะฮะ เราสามารถเอามาแลกได้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำจริงๆ มาดูวิธีเล่นไอตัวนี้ดีกว่านะครับ อ่ะถ้าฟันปกติ อืม จากการที่ผมได้ลองเล่นตัวนี้หลายครั้งนะ ผมรู้สึกว่าบางช่วงของมันมันดูหน่วงๆยังไงไม่รู้ เพราะน้ำหนักดาบของมันหรือเปล่า ไม่ทราบได้ ทีนี้ฟาด ไปแดชเข้าไป นะฮะ ไปทางซ้าย อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ combo ของมัน อ่า ก็จะเป็นการมอบ buff ทำให้แบบว่าช้าลงนะครับ skill ที่หนึ่งของมันนะครับผม ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นการปล่อย funnel ออกไปนะฮะ แล้วก็ถ้าด้านหลังจะเป็นการยิงลำแสงแซกออกไปนะครับ แล้วไอ้ลำแสงนี้นะฮะ นอกจากจะทำ damage ได้นะ ถ้าแบบว่าโดนไกลๆใช่ไหม มันจะทำให้กลายเป็นแบบว่าแค่โดนลำแสงนี้แบบว่าสะเก็ดอ่ะ ก็จะกลายเป็น stun เหมือนกันนะครับ เจ๋งนะเว้ย และทีนี้ในส่วนของ skill ที่สอง อ่า ก็จะเป็นการที่ตัวของ New Zeon นะฮะ เรียกถูก เรียกได้บอกว่า New Zeon เออ มันก็เท่ดีนะอ่ะต่อจากนี้นะครับผมนิยามของตัวนี้จะชื่อว่า New Zeon นะฮะ ถ้าด้านหลังก็จะเป็นการ บินหลบออกมาแล้วก็พุ่งโฉบลงมานะครับ ทีนี้ combo ของมันนะฮะ ก็คือการดันหลังแล้วก็ปล่อย funnel ออกมา เออ เพื่อเป็นการ ไม่รู้ว่ามันมีท่าหนึ่งในซีรีส์ของมันนะที่มันแบบว่าหลบ หลบแล้วก็ยิง beam อ่ะ เออ ทีนี้มาดูท่าไม้ตายของมันนะฮะ ผมอยากจะบอกงี้ว่าตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าท่าไม้ตายของตัวนี้มันจะคล้ายกับตัวของ เอ่อ เอ็ดแมกนัมใช่ แต่ว่าไปไปมาๆมันไม่ใช่อย่างนั้นว่ะ ผมก็นึกว่ามันจะมีแบบดาบฟาดลงมา แต่นี่ นี่คือพลังของฮีโร่ ทิ้ง Exit ใส่เลยละกันนะ นี่แล้วตัวเราไม่ได้รับ damage เจ๋ง นี่คุณเห็นไหมว่ากันดั้มตัวเนี้ยชิ้นตรงหัวของมันน่ะมันมีเหมือนกับไอโมโนไอของซาคุด้วยอ่ะเจ๋ง เรามาลองเล่นกับพวกอันนี้ดีกว่านะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะเจอคนไวมากเลยเหลือจะเชื่อจริงๆแล้วผมแบบไปตามหาแฟกของตัวของกัปตันซีออนน่ะคือพูดจริงๆนะเว้ยเรียกได้ว่าแกแม่งโผล่แค่แบบ <laughs> แวบๆจริงๆอ่ะต้องไปนั่งดูผมอยากรู้ว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นใครอะไรยังไงมีอะไรให้พูดถึงโอ้ไม่รู้ว่าแกเป็นฮีโร่แกคือออไมในโลกกันดั้มแค่นั้นอ่ะ มาเนี่ยดูดิดาบแม่งโคตรเท่ ผมหา
勝敗を決するのはスピード。
ผมหาแบบว่าโมตัวนี้อยู่นะฮะจริงๆมันมีขายแหละตัว
包囲される
high grade อะแต่ผมไม่ทันซื้อ
お前だ。お前が私を不愉快にさせる。
มา เดี๋ยวฉันจะแสดงพลังแสดง เดี๋ยวฉันจะแสดงพลังของฮีโร่ให้ดู ให้เป็นขวัญต้า โอ๊ยอืมชาร์จเลย ลำแสง ตัวเซต อืมจิ้มจิ้มจิ้ม ปะปะโอ โอ้ย คุณคิดว่าคุณ เจ๋งเท่เท่เจ๋งมากไหม แล้วคือผมอยากบอกอย่างนี้ครับว่าหนึ่งนัดของถ้ายิงตัวเนี้ยมันคือแบบนัดเดียวคือล้มอ่ะ โคตรเจ๋ง เอ้ยไม่รับไม่รับ เอาไม่เจ็บไม่คัน แซกบีม เอา เฮ้ยปล่อย funnel ปล่อย funnel funnel ได้ fact จริงๆสำหรับตัวเนี้ยว่า base ของตัวนี้จริงๆคือนอกจากตัวของนิวกันดั้มมันคือมันเอาตัวของซาซาบี้มาด้วยใช่ไหม เพราะว่าหลายๆอย่างมันอย่างช่วงไหล่ของมันอ่ะมันคล้ายๆกับซาซาบี้มากเลยไม่ใช่ก็ต้อง ก็บอกเลยว่าผมโม้นะฮะ เฮ้ยเท้ามันเท้ามันดูไม่ใช่เท้ากันดั้มเลยเห็นปะ มันดูเป็นเหมือนเท้าของพวกหุ่นซาคุอ่ะ อืม โคตรเท่
まあ、
ฮีโร่
見事な戦いぶり。
อ๋อเหรอนี่เราทำ damage เยอะสุดแล้วก็สมควรตัวเวลกับสามสิบ ดูซิว่าเราจะเจอกับใครนะครับ ใครจะเป็นศัตรูของเราใครจะมาหยุดฮีโร่ คนนี้ได้
では、いってらっしゃいませ。
ฮันแน่แกมีไอ้เจ้านั่นสินะ ไอ้เจ้าปีกแห่งแสงนั่น อ้าว คาคาตะคุย
ドンは最後まで
อืม เอา
手を収めるつもりはないの。
อุ้ยจุ๊บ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 ปล่อย funnel ปล่อย funnel นี่มันเกมกลคนปล่อย funnel โอเคเราหมดละเราหมดละ จุ๊บ กดกันไว้ก่อนกดกันไว้ก่อนเออ เกมกลคนปล่อย funnel จุ๊บ เฮ้ย นอนนอนนอนรอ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 บูทมันหมดรอบูทมัน เฮ้ยเกมกลคนปล่อย funnel เกมกลคนปล่อย funnel เอาเกมนำสู่เกมตาม โอ้โห มันปล่อยมาตอนไหนอ่ะไม่ได้ดูเลยนี่ พยายามพยายามโอ้โห ปึ๊บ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 เกมกลคนปล่อย funnel ปึ๊บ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 เอา แกไม่รอดแน่ อือ เฮ้ยเฮ้ยแกล้งแกล้งแกล้งหลบอืม นี่ เฮ้ยเราใช้ท่าไปหมดแล้วเหรอ เนี่ยดูดิหนึ่งนัดโคตรแรง โหดนะค่อนข้างโหดเลย เอ้ย โอ้ เอาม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 า เผามาคีโอฟีนาแล้วแล้วคือท่านี้คือเราไม่ได้รับ damage ใดๆทั้งสิ้น โคตรยุติธรรมเลยสมกับเป็นพลังของฮีโร่ อืม ด้านหลัง แล้วก็จิ้มเจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยปล่อย funnel เออได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกสนใจมากเลยก็คือตัวของเบฟอะผมสนใจตรงที่ว่า ผมเคยเห็นอ่าพี่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะเขาได้มาเล่นตัวของเบฟให้ดูแล้วเขาแบบเขาดูเล่นเก่งมากเลยอะแล้วแบบกูอยากเป็นเหมือนเขาอะทำไมเขาเล่นเก่งจังวะแล้วตัดภาพมาที่เราที่ทำไมกูเล่นโง่ขนาดนี้ ผมได้ไปอ่านเม้นต์ของคนที่เขาอันนี้อยู่นะครับคนที่เขากำลังศึกษาตัวของเบฟว่าจะเข้าหน่วยโซเบฟนี่ทำยังไงใช่ไหม แล้วจะมีคอมเมนต์เขาบอกว่าเออลองเล่นโหมดเครื่องบินให้เก่งๆดูนะฮะผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะไหนวะ <laughs> มันมันก็เก่งแหละเนี่ยเพราะท่าเอกของมันก็คือไอ้ท่าท่า slash beam เนี่ย มันแรงจริงมันแรงจริงๆ เออ เฮ้ยถ้าเล่นอย่างนี้แล้วก็ มันเอาหน้าจุ่มดินเอ้ยไม่เห็นจะไม่เห็นจะเก่งเหมือนเขาเลย นี่แน่ยัดไปก่อนยัดไปก่อน และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากเลยทำไมตัวนี้เบฟ เบฟมันเออหน้าหน้าหน้ากากของมันไม่ใช่สีส้มอ่ะทำไมอ่ะคือเขาลืมเหรอหรือว่ายังไง เฮ้ยอืม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งฮีโร่ฮีโร่กำลัง reload อยู่ แล้วแล้วนี่คือกิมมิคของมันใช่ไหมก็คือตัวของดาบมันมันจะเป็นตัวของโลโก้ซีออนใช่ปะ เจ๋งนะ แกนี่เจ๋งนะแกมาก่อนการสุดๆเลย มา คิดว่าไอหุ่นไอหุ่นตัวนั้นมันจะชนะผีฟันเนลได้เหรอ ฟันเนล เอาแบบนี้ก็กระแทกเลย โอ้ยผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ อืมอย่ามาใกล้กับอย่ามาใกล้กับฮีโร่นะฮีโร่ เรียบร้อย เอ้ยหมดแล้วเหรอโอ้กำลังมันเลย โอ้โห และแล้วธรรมะก็ชนะอธรรม ถึงจริงๆแล้วไอ้คนเล่นมันจะเป็นคนที่อัปรีสุดๆก็เถอะ
それでは参りましょう。
เอาเจอคนแล้วเว้ย ดูทรงแล้วแน่นอนเลยเขาจะเขาจะต้องเปิดมาด้วยตัวสีทอง อืม เหมือนที่ผมคาดเข็มขัดไว้ไม่มีผิด ตึ้ม นี่คือพลังของฮีโร่ทุกคน
最後まで
All for one
剣を収めるつもりはない。
โอ้โหยืนรับเลยเหรอ พี่ก็พี่ก็ พี่ก็ฮีโร่เกิน โอ้ยไอคนนี้ไม่เล่นเป็นไอคนนี้เล่นเป็น หมด อืมอืมอืมเอ้ยเอาเอาเอาแย่แล้ว เอ้ยเฮ้ยพี่เขาโกรธอะไรขนาดนั้นนะ ยุบ เอาฟันเนล อ่าแกไม่รอดแน่เออจิ้มทีนี้ตัวติดกับมันเลยแล้วกัน อืมง้างมาแต่ไกลเฮ้ยเฮ้ยดากุนดรากุน เอาดรากุนดรากุน เอ้ยเอ้ยเร่งความเร็ว เอาเพื่อนเราดับแล้ว โอ้ไม่ก็โตมาทีนี้ มานี่ไม่ใช่การตายแต่นี่คือการไปสู่อนาคต โอ้ เอาเอา เอาเออโอเค พุ่งก็หมดอะไรก็หมด อีกฝั่งนึงก็เร็ว โอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ กดเกียร์โทษฉันใหญ่ ลากใส่แม่งเออ เรามาแรงดีกว่าไหมผมอยากจะ ไปอะไรเนี่ยได้อะไรอีกโอ้โอ้โอเค โอเค โอเคครับพี่ จะสามารถเอาพวกอันนี้มาย่อยได้ใช่ไหม เฮ้ยได้เหรอ ห้าร้อยกว่าเลยนะ หมายติด มา ก่อนที่เราจะไปสู้นะครับเราจะต้องหาพลพรรคนี่ไม่มาไม่ไม่มาน ไม่นานมานี้นะครับเอ่อทางเกมของเซิร์ฟไต้หวันเนาะได้มีหุ่นตัวใหม่เข้ามาก็คือตัวของฟาแดกใช่ไหม ก็นั่นแหละครับผมอย่าลืมไปรับกันด้วยแหละแต่ส่วนตัวแล้วผมจะเล่นไหม คงยังอ่ะเพราะยังไม่มี passion ที่จะเล่นตัวนี้จะมีอีกทีคือหุ่นภาคแม่มดอ่ะจะมีอีกทีนึงก็คือตัวของสวาเชเต้จะเข้านะฮะสวาสวาเชเต้ มามาดูกัน โอ้ เลยเหรอโอเค มาเรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์มันจะมีจริงไหมจิตใจของฮีโร่น่ะ ถ้าใจของเราเป็นฮีโร่ เราก็จะเปิดได้ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรออันนี้คือนิ้วก้อยเฮ้ยนิ้วก้อย ยังยังอย่าเพิ่งยอมแพ้เรามีทั้งสี่อัน เป็นฮีโร่เลยนะเว้ย เอ้ยมีละเคิล บอกอย่างนี้นะครับว่าใน rank ของเซิร์ฟไต้หวันใช่ไหมพอคุณเลเวลสิบเก้าขึ้นแล้วก็กลายเป็น rank rank ทองสองขีดใช่ไหมหรือขีดหนึ่ง ขีดของเรากี่ขีดขีดหนึ่งแล้วก็ดอกดอกดอกข้าวหลามตัดอะหนึ่งอันนะฮะก็จะเจอพวกสัตว์ประหลาดนะครับที่เรียกได้ว่า เอาเขาเรียกว่ามีหุ่นพิเศษเออทั้งสี่ตัวของเขาจะเป็นหุ่นพิเศษหมดเลยจะมีส่วนน้อยมากๆที่จะเจอแบบว่าหยิบหุ่น tier tier ล่างๆลงมามาสู้นะครับจะเป็นการสู้ที่ค่อนข้างจะดูเดือดเลือดพล่านจริงเพราะว่าเข้าใจนะครับเพราะว่าในโหมด rank เนาะใครๆก็ต้องอยากขึ้น rank ใช่ไหมก็ต้องเอาหุ่นที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ตัวเองมาเล่นปะวะ ในครั้งนี้นะคะเราจะเจอตัวของ Ariel นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเล่นตัวของเอ่อ ยูเลเว่น เนาะคร่าวๆให้ดูก่อนละกัน ตัวนี้จริงๆตั้งใจจะทำนะแต่ว่า passion มันไม่มาเรียกได้ว่าบาง เรียกว่าจำชื่อหุ่นของมันไม่ได้อย่างร่างยูเลเว่นเนี่ยผมจะไปจำผิดไปผสมกับ เพลงโตเกียวกูลเลยอันนั้นมันอัลเวล พูดตามตรงนะว่าในหุ่นตัวนี้ผมชอบร่าง ร่างอันนี้สุดๆเลย ร่างอ่า ร่างร่างสว่านอะร่างกูเลละกันอะ เพราะว่าสว่านของฉันเนี่ยจะทะลวงไปถึงสวรรค์เอง ปึ้ง นี่ดิฟ อืมมีการดิฟเกิดขึ้นปุ๊บกลายเป็นร่างขาว เปิดมุเกน อ้าว อืมมุเกนมุเกนของฉันทำงาน เอ๊ะ เอ้ยเอาแลกกันไปแลกกันไป แล้วมาดูกันว่าแล้วมาดูกันว่าอืม พี่น้องพี่น้องเขาเยอะว่ะพี่น้องเขาเยอะสว่านของฉันจะทะลวงสู่สวรรค์เอง เรียบร้อยเรียบร้อยเอาปล่อยปล่อยเอา เอา เอาแล้วเขาเอาจบละจบละ buddy ของเขาไม่มา เออ เชงเชงแล้วเชงอีก เปิดมุเกน เอาแล้วเขาเอาไม่ก็โต เกมแบบนี้จะไม่มีความหมายสำหรับผมเลย อืมยิงจากมุมล่าง สวย มา จู้รอบโจมตีรอบโจมตีฮีโร่น่ะจะต้องมองจากที่สูง เฮ้ยนั่นไงมันก็ขยับนะปล่อย assist ใส่หัวเลยนี่คือบทลงโทษที่แกทิ้งเพื่อนยังไงล่ะ เจ้าหนู นายน่ะก็เป็นนกได้ เดี๋ยวนะนี่ขยับขยับเล่นๆให้มันฮาๆป่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โห และเขาก็ไม่ขยับอีกเลยเหลือเชื่อ เดี๋ยวนะ ไอ้หนุ่มนั่นเป็นยังไงบ้าง โอ้ยยังไม่ท้อว่ะเอาว่ะแล้วเขาก็เอ้ยต่อยทอกรีดไปแล้ว เราจะมากำจัดไอ้ขยะนี่ก่อน แกบังอาจทำให้ไอ้หนุ่มคนนั้นต้องมาเสียแรงอื้อ พ่อหนุ่มโชเมน สู้ๆเขานะ ฉันน่ะเป็นกำลังใจให้นายนะไอ้หนู นายปิติ สู้ๆเขานะ นายทำที่นายทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าไอ้กรวกที่มาด้วยนะมัน เอ เอฟ เค ยังไงล่ะ เฮ้ยฮีโร่ต้องอยู่ที่สูง อืม ฮีโร่จะต้องทำการช่วยผู้ที่อ่อนแอกว่า ใช่ไหมนาย โห เทียตั้งสี่พันนาย นายจะไม่ขยับจริงเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไอ้เจ้าผีร้าย แกน่ะชื่อเหมือนปีศาจร้ายเลยนะเจ้าบาบาทอสคุง ดังนั้นฮีโร่จะต้องทำการหยุดเจ้าผีร้าย ฟันเนล ฟันเนล เฮ้ย เอาเอาวะ ไอเด็ก ไอเด็ก ไอนั่นมันขยับแล้ว ไอนั่นมันขยับแล้ว <coughs> เราจะไม่ตีบาบาทอสนะครับ เพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขา เขาสู้ได้ดีแล้ว เพียงแต่ว่าทีมที่เขา เฮ้ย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  อืม เพราะว่าไอคนที่มาด้วยจู่ๆมันน่าจะเน็ตหลุด โอเค เท่าเทียมกันละทีนี้ แกน่ะ เจอการกันกลัวพันิเชอร์ <laughs> คนที่ยืนอยู่ที่นี่ได้นะ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ <laughs> และนี่ก็คือพลังของฮีโร่ยังไงล่ะ ฮีโร่ยุยอ่ะ อุน่าโคตรเท่ แล้วคือในเซิร์ฟนี้นะครับผมตั้งใจจะเล่นไอตัวของ Justice มากๆเลยเว้ย แต่ว่านั่นแหละตามนั้นคลิปนี้ไม่ใช่ของ Justice โอเคนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้นะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับตัวของ New Zeon Gundam นะครับ ก็เจ๋งนะเว้ย ผมว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่โอเคเลยถ้าลองกลับไปมองว่า ทำไมเซิร์ฟนั้นน่ะ เซิร์ฟจีนน่ะถึงเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่กว่าจะแลกมาได้ แล้วทำไมต้องแรงสูงๆ เพราะเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ เห็นว่ามันมันแรงขี้โม้ขนาดไหนอ่ะ ก็ตามนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เดี๋ยวผมควรจะไปปั้นระยะยาวเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันจนถึงตอนนี้ฮะ ก็อย่าลืมกด กด Subscribe ใจดีหน่อยกดที่มีให้ผมได้นะครับผมเริ่มต้นที่สิบบาทนะฮะ ถือว่าเป็นค่ายาแก้ไอให้ผมนะครับ ก็ตามนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้า บ๊ายบายจ้า ใครจะเล่นสงกรานต์ช่วงนี้ก็ระวังด้วยนะครับผม เออ ระวังการไปเที่ยวสงกรานต์แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ